ทุกคนคิดว่าโดราเอม่อนตอนที่เศร้าที่สุดคือตอนไหนครับสำหรับผมมันคือตอนนี้นะโนบิตะถูกพ่อแม่แล้วก็โดราเอม่อนเนี่ยบ่นด่าเพราะว่าไม่ตั้งใจเรียนสารวนแต่จะเล่นจนโนบิตะคิดน้อยใจอยากจะหนีออกจากบ้านก็แอบขโมยของวิเศษของโดราเอม่อนไปหลายชิ้น ซึ่งตัวเองก็ไม่รู้นะว่าของแต่ละชิ้นนั้นเนี่ยใช้งานยังไงโนบิตะก็ใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่บินออกทะเลไปแล้วก็ไปเจอเกาะแห่งหนึ่งก็ตัดสินใจว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ที่เกาะแห่งนี้เนี่ยแหละซึ่งบนเกาะนั้นโนบิตะก็ไม่เห็นว่าจะมีคนอาศัยอยู่เลยพอถึงเวลาที่จะต้องใช้ของวิเศษโนบิตะก็เลยได้รู้ว่าของวิเศษที่เอามาทั้งหมดนั้นเนี่ยแทบไม่มีอะไรเลยที่จะช่วยโนบิตะให้อยู่บนเกาะนี้ได้อย่างสบายๆจะบินกลับบ้านก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าทำเฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่หลุดลอยไปโนบิตะก็กลัวแล้วว่าจะกลับบ้านยังไงแต่ก็ยังหวังว่าเดี๋ยวโดราเอม่อนก็จะต้องมาช่วยอีกไม่นานแบบที่โดราเอม่อนจะมาช่วยโนบิตะทุกครั้งไปหลังจากผ่านไปหนึ่งคืนโนบิตะก็คิดว่าระหว่างที่รอโดราเอม่อนมาช่วยเนี่ยก็ช่วยตัวเองไปก่อนแล้วกันตัวเองก็เริ่มช่วยตัวเองก็ทำทุกอย่างโดยที่ไม่ได้นั่งรอให้คนมาช่วยอย่างเดียวก็ทำได้แล้วก็เก่งด้วยแม้ว่าจะใช้ของวิเศษบ้างก็ตามแต่ก็ยังดีกว่านั่งรอคนอื่นไปเฉยๆแล้ววันเวลามันก็ผ่านไปจากวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีก็เป็นหลายๆปีผ่านไปหลายปีจนโนบิตะเนี่ยเข้าสู่วัยรุ่นแล้วแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าโดราเอม่อนเนี่ยจะมาช่วยโนบิตะตอนนี้เนี่ยอยู่ได้แล้วแต่ก็ยังมีความรู้สึกอาลัยอาวรณ์คิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่คิดถึงโดราเอม่อนมากๆในที่สุดวันนั้นก็มาถึงโดราเอม่อนก็มาหาโนบิตะจริงๆช่วยพาโนบิตะกลับมาบ้านแล้วพานั่ง machine ย้อนเวลากลับไปตอนที่โนบิตะจะหนีออกจากบ้านจากนั้นก็ใช้ผ้าคลุมกาลเวลาทำให้โนบิตะกลายเป็นเด็กประถมคนเดิมเมื่อ 3,000 วันที่แล้วทำให้ไม่มีใครรู้ว่าโนบิตะเนี่ยเคยหนีออกจากบ้านโนบิตะก็ใช้ชีวิตต่อจากนั้นได้ปกติเลยแต่ว่าก็ว่าเถอะตอนนี้เนี่ยคือโนบิตะเป็นวัยรุ่นแล้วก็คงจะ strong มากจริงๆปล่อยให้โตไปแบบนี้ก็ได้มั้งตอนนี้มีชื่อว่าชีวิตบนเกาะร้าง 3,000 วันของโนบิตะ